สวัสดีค่ะ ชื่นชอบวิดีโอของมีสโมฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ช่องโยซุยมีสโมด้วยนะคะ นี่จ้ะเป็นกับข้าวมื้อแรกที่มีสโมเข้ามากักตัวจ้ะอันนี้มีสโมจ่ายเองนะคะ ASQ ค่ะ เป็นจำนวนเงินราคา 32,000 บาทค่ะ แล้วก็แจ้งมาตรการใหม่ให้เฮาพร้อมว่าปกตินี่6มื้อนี่ออกไปตรวจโควิดได้เนาะจ้ะบัดทีนี้พนักงานก็โทรขึ้นมาแจ้งใหม่ว่า ให้อยู่ในห้องจนครบ 13 มื้อจ้ะก็จั่งสิได้ออกไปข้างนอกเนาะค่ะเนาะคือแบบเปลี่ยนแบบปรับตัวบ่ทันเลยจ้ะคือแบบว่าเงื่อนไขในการยอมรับของเฮาที่เฮาเลือกโรงแรมนี้ก็คือแบบ บ่ค่อยปานใดค่ะบ่ค่อยประทับใจปานใดจ้ะจ้ะมาเบิ่งกับข้าวเนาะค่ะเนาะข้าวมื้อแรกที่พนักงานนำมาให้จ้ะเป็นไข่ค่ะ วิญญาณไข่ลูกเขยมั้งจ้ะนี่ไข่หนึ่งใบค่ะเบิ่งเด้อจ้าเด้อแล้วก็ข้าวนี่ให้มาเต็มพิกัดเลยจ้ะข้าวให้มาเต็มบล็อก แล้วก็น้ำแกงนี่คือน้ำแกงอะไรเพื่อนๆช่วยพิจารณาให้ด้วยนะคะเบิ่งเด้อจ้าแกงหยังน้อนี่เนาะวิญญาณหยังน้อนี่เนาะโอ้ยเนื้อหมูพะแนงจ้ะพะแนงพะแนงพะแนงเอาคือเป็นจั่งซี้เนาะนี่เนาะสิกินได้บ่เนาะนี่เนาะแล้วก็ขนมจ้ะขนมนี่คิดว่าน่าจะเป็นขนมเค้กบ่จ้ะคือว่าราคา 32,000นะคะท่านผู้ชม มีสโมแนะนำว่า ไปรัฐบาลดีกว่าจ้ะตอนแรกมีสโมคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างสิสะดวกสบายเนาะจ้ะมีสโมตัดสินใจใช้เงินของมีสโมออกค่าใช้จ่ายกักตัวเองเนาะจ้ะแต่ว่าสรุปแล้วมื้อแรกก็บ่ค่อยประทับใจปานใดล่ะจ้ะเบิ่งเด้อจ้ะไข่จ้ะขนมก้อนหนึ่งแล้วก็น้ำแกงจักแกงอิหยังดอกจ้ะกับข้าวจ้ะมีแค่นี้ค่ะ ถ้าเกิดเป็นไปได้มีสโมอยากสิแนะนำให้เพื่อนๆไปรัฐบาลดีกว่าจ้ะเพราะว่าการบินไทยไปเครื่องบินอพยพไปของรัฐบาลกักตัวของรัฐบาลรัฐบาลนี่มีแต่5ดาวทั้งนั้นนะคะนะบริการดีค่ะ แต่ผิดแผนผิดคาดมากเลยจ้ะกับมีสโมเลือกกักตัวกับเอกชนนี่ คือมีสโมตัดสินใจผิดมากๆเลยจ้ะเบิ่งเด้อจ้ะอันนี้เป็นโรงแรมของมีสโมกักตัวมาจ้ะมีสโมสินับชิ้นไก่ให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะว่ามันสิได้จักชิ้นเนาะจ้ะเนาะอาหารเหมือนวิญญาณเลยเนาะค่ะเนาะยังบ่ได้กินเลยนะค่ะนะมีสโมกินตะไคร้ไปใบหนึ่งจ้ะเมื่อกี้นี่ชิ้นที่หนึ่งชิ้นที่สองชิ้นที่สามชิ้นที่สี่ ชิ้นที่ 5 ชิ้นที่ 5 แล้วใช่ไหมคะ ชิ้นที่ 6 บางบาง ชิ้นที่ 6 ชิ้นที่ 6 ใช่ไหมคะ ชิ้นที่ 6 โอ้ย หาก็บ่เจอจ้ะ ท่านผู้ชมเอ้ย ชิ้นที่ 6 แม่นบ่ อันนี้อีหยังนี่ ชิ้นที่ 7 อันนี้ชิ้นที่ 8 ชิ้นที่ 8 แม่นบ่ ชิ้นที่ 9 ชิ้นที่ 9 คราวนี้นับบักเขือพวงนะจ๊ะเด้อ หนึ่ง หนึ่งแม่นบ่ค่ะ สอง สาม สี่ วิตาย มีไก่เก้าชิ้น มีบักเขือพวงสี่หน่วย โอ้ ไก่นี่ นี่ นี่ เก้า เก้าแล้วจ้ะ 10 จ้า 10 10 10 มีไก่ 10 ชิ้น โอ้ย บอกต่อกันแหน่เด้อจ้าเด้อ อย่ามาเป็นเด็ดขาดโรงแรมนี่ ทุกอย่างเป็นวิญญาณ บ่สมจ้ะ มีสโมจ่ายมา 32,000 นี่จ้ะ เบิ่งกับข้าวที่เขาให้เฮามาเนาะค่ะเนาะ บ่ผ่านจ้ะ บ่ผ่าน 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 นี่แหละจ้ะ กับข้าวที่ได้มา กักตัวในราคา 32,000 บาทจ้ะ คันเป็นไปได้ อย่าเลือกมาเลยจ้ะ โรงแรมนี่ มีสโมบ่แนะนำจ้ะ บ่ประทับใจเลยจ้ะ เบิ่ง บ่ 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 เอาส่ำนี้ล่ะจ้ะ อิ่มค่ะ สรุปแล้ว อิ่ม กินบ่ได้ค่ะ วงเล็บ สิฮากค่ะ เว้าจากใจจริงเลยค่ะ อาหารบ่ผ่านเลยค่ะ บ่แซ่บแฮง